สวัสดีพี่ๆและเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้ทางร้านจะมาแนะนำวิธีการเลือกซื้อยางมือสองนะครับว่า ในการที่เราจะเลือกซื้อยางมือสองนำไปใช้งานเนี่ยเรามีวิธีการเลือกซื้อแบบไหน และมีจุดสังเกต ตรงไหน บ้างนะครับว่ายางเส้นนี้ สามารถนำไปใช้งานต่อได้อีกหรือไม่นะครับ เดี๋ยวมาชม คลิปวิดีโอตัวอย่างกันนะครับ นะครับ จากคลิปวิดีโอในรูปนะครับสำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่ไม่รู้ว่ารถของเรา ใช้ยางเบอร์ไหนไซส์ไหนอะไรยังไงฮะจะมีตัวเลขอยู่3ชุดนะครับสังเกตที่แก้มยางได้ง่ายๆตามนี้นะครับ ตัวอย่าง ตัวเลขชุดในรูปนะครับ จะมีอยู่ทั้งหมด3ชุดด้วยกันนะครับ ชุดแรกนะครับ จะเป็นขนาดความกว้างของหน้ายางนะครับ ถัดมา ตัวเลขชุดตรงกลางนะครับจะเป็นความสูงของแก้มยางนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็นขนาด กระทะล้อ ว่าขนาด กระทะล้อรถเราไซส์อะไรจะเป็นตัวเลขชุดสุดท้ายเลยฮะ ก็ตัวอย่างในรูปยางเส้นนี้ ก็เขียนว่าชุดแรกก็คือ 120/70-12 ก็หมายถึงว่ายางของเราเส้นนี้มีขนาดความกว้างหน้ายาง120 มิล ความสูงแก้มยางก็70 มิลลิเมตรส่วนตัวเลขชุดสุดท้ายเนี่ยหน่วยจะเป็นนิ้วนะฮะ เขาจะนับเป็นนิ้วว่าขอบล้อของเราเนี่ยขนาด12 นิ้วนะครับ นะครับในคลิปวิดีโอตัวอย่างก็ที่ผมอธิบายไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะว่าตัวเลข ชุดดังกล่าวพวกนี้คือเขาเรียกอะไรกันยังไงนะฮะ ตามที่ผมชี้ให้ดูนะครับ ส่วนถัดไปนะครับ ต่อไปเราจะดู ในเรื่องของปีของยางนะครับปีของยางสังเกตได้จากตัวเลข ตรงนี้นะครับตัวเลขตัวนี้นะครับจะมีตัวเลขอยู่ทั้งหมด2ชุดด้วยกันนะครับ2ชุดตรงนี้นะครับ จากรูปตัวอย่างนะครับก็ ตัวเลขที่ผมบอกก็คือ2ชุดตัวนี้ก็คือตัวแรก จะเป็นสัปดาห์ที่ผลิตของยางตัวนั้นๆนะครับ ส่วนตัวเลขชุดที่2ก็คือปีของยางที่ผลิตนะครับเหมือนในยางเส้นตัวอย่างในรูป เส้นนี้ เขาเขียนว่า4120ก็เท่ากับว่ายางเส้นนี้ผลิตในสัปดาห์ที่41นะครับ ปี20นะครับ ตัวเลขประมาณนี้นะครับ นะครับในคลิปวิดีโอที่ผมอธิบายเมื่อสักครู่นี้นะครับตัวเลขชุดดังกล่าวคือตามนี้เลยนะครับเราอ่าน แล้วก็เรียกตามสัปดาห์แล้วก็ปีที่ผลิตของยางต่อไปนะครับการดูแก้มยางนะครับ สังเกตดูด้วยตาเปล่าได้เลยครับว่าแก้มยางเรามีรอยตำหนิเรามีรอยร้าวหรืออะไรยังไงไหมครับดูแบบนี้ได้เลยครับ เช็คด้วยสายตาได้เลยนะครับ ส่วนต่อไปนะครับ การดู สะพานของยางนะครับสะพานของยางจะเป็นร่องเล็กๆข้างในสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะครับเรียกว่าสะพานยางนะครับดูว่าสะพานของยางเรานั้นยังลึกหรือว่าตื้นจนเสมอหน้ายางหรือเปล่าในยางเส้นนั้นๆนะครับสังเกตได้ด้วยตาเปล่าเช่นกันครับ ต่อมานะครับการดูฟอร์มของยางนะครับ นะครับในรูปตัวอย่างนะครับ จะเห็นได้ว่ารูปยางเส้นนี้มีขนาดฟอร์มยางที่ยังไม่เบี้ยวนะครับไม่กินข้างไปข้างใดข้างหนึ่งนะครับ ก็ถือว่ายางเส้นนี้ ใช้ได้นะครับใช้ได้ นะครับในคลิปวิดีโอสาธิตก็ตามที่ผมอธิบายเมื่อสักครู่นี้นะฮะว่าดู ลักษณะฟอร์มยางเราว่าเบี้ยวหรือ กินไปข้างใดข้างหนึ่งหรือเปล่านะครับสังเกตด้วยสายตาแบบนี้ได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับดู ความนิ่มความแข็งของหน้ายางครับใช้เล็บจิกอย่างนี้ ได้เลยนะครับว่ายางของเราเส้นนี้ยังแข็งยังนิ่มอยู่หรือเปล่านะครับ ถัดมาก็จะเป็นการดูดอกยางนะครับ <coughs> ว่าดอกยางของเรานั้น ยังลึกตื้นหรือว่าเหมาะสม กับการนำไปใช้งานอีกหรือไม่นะครับกับยางเส้นนี้นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นการดูสภาพยางโดยรวม สภาพยางโดยรวมในที่นี้ก็คือการดูด้วยสายตานะฮะดูว่า ตำแหน่งยางของเรามีการสตรีมมามีรอยรั่วรอยแทงไหมมายังไงหรือเปล่าหรือว่ามีตำหนิตรงไหนหรือเปล่าครับสังเกตได้ ด้วยสายตาดูหมุนดูรอบก็สรุปโดยรวมนะครับในการเลือกซื้อยางมือสอง ก็ดูตามขั้นตอนที่ผม ได้บอกนะฮะว่ารูแบบไหนบ้างเช็คยังไงบ้างนะครับไม่ยากครับเพื่อนๆและ พี่ๆก็สามารถเช็คได้ด้วยตัวเองได้เลยครับว่า เราจะเลือกซื้อยางสักครั้งหนึ่งเนี่ยเรา ดูอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็คลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆและเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่สนใจยางจากทางร้านของเรานะครับ ขอบคุณมากครับ